เอาสิวะล่ะ
หยัง
คันผู้ใดพาผู้สาวมาเปิดโตกันได้เนี่ยชนะแต่ผู้ใดแพ้เนี่ยเลี่ยงมือใหญ่
โอ้ยมึงบอกกูยานติ
เอาจับมือ
เออจับหำกันได้
อย่ามาจับกู ไผดีไผได้
ไปเลย กูสิน็อกมึงยกสี่
กูสิน็อกมึงยกสอง
เค้กบักฮุงกับน้ำส้มเนี่ยมึงซื้อไปฝากผู้ใดวะ
กูแดกเอง กูแค้น
แค่น้ำส้มบ่
แค้นมึงละโหดแมง บักข้อยาวนี่กินพืชบักข้อสั้นที่เล็กนี่กินข้นส่วนข่อยอ่ะ
อยากกินผีพวนมันบอ
คือหูท่านหาทางอื่นดีกว่ากู
ไปเขาโล่ง
ฮะผู้ใดตายเนี่ย
โล่งหนัง
ลอเลงปะ มึงแพ้กูแท้
กูบ่ปล่อยให้มึงลุกไฟเดียวดอก
ผ้ามานังสุดฝุ่นPM 2.5นะจะเผาอ่อยบ่
บ่ได้เผาบ่ได้เผา
โยมพี่พวดควบสองเลยเนาะช่วงนี้หน้าตาสดใสผิดกับแต่ก่อนเลยอ่ะ
เสือกอีกแล้ว
โอ้ยมึงจะหูมายัง
เห็นใส่แว่นดำนึกว่าเป็นคนตาบอด
โอ้ย
เบิ่งหยังอยู่ล่ะ
เบิ้งตูนบอดี้สแลม
ไซล่ะ
นั่นเด แสงสุดท้าย
เจริญพร ตัดสินใจซะ สับร่างให้ดี แล้วก็เลือกเอา
มาหาแอบซ่องเฟซบุ๊กหนูบ่คะนี่คือหูเรื่องทุกอย่างเลย
โอ้เนียนนะมึงนะแน่สันดานหมาเนียนเลย
ยอมซะ ขนาดห้ำมึงเนี่ยยังแพ้กูเลย เอ้ยจิโร่จิโร่
หยัง
นั่นทำมึงหรือเห็ดปวกนั่นนะ